สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปค่ะ วางลงไปนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นเพื่อเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่สองมาค่ะ ของเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามค่ะ ของเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ จับมาแล้วมาสอดลงไปที่เส้นที่หนึ่งค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นเราพลิกกลับด้านนะคะ เริ่มจากเส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ พับปลายกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาให้กระชับค่ะ ต่อมาเนี่ยคือเส้นที่สองค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเนี่ยคือเส้นที่สามจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาให้กระชับค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะเฉียงมาทางขวานะคะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ต่อมาไล่ตามกันมาก็คือเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นที่สองมาพาดทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เมื่อกี้เราทำเส้นนี้ต่อมาเป็นเส้นนี้นะคะนี่นะคะ เส้นที่สามค่ะ พาดทับเส้นที่สองค่ะ เมื่อกี้เราทำคือเส้นนี้ต่อมาคือเส้นสุดท้ายคือเส้นนี้ค่ะ เอาไปพาดทับตามเส้นที่สามเลยค่ะ นี่ค่ะ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราทำเส้นที่สี่ก่อน รวบสามเส้นนี้ลงมาค่ะ เส้นที่เราทำนะคะ ให้จับปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราให้นำขึ้นมาค่ะ แล้วม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นสอดลงไปที่กลีบดอกนี้ค่ะ สอดลงมาแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นอยู่นี่ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาเลยนะคะ ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุด เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นที่เราทำให้ชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมา ม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานนะคะ นี่ค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ สอดลงไปนะคะที่กลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาด้านล่างดึงออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วปล่อยไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะไล่ดึงอีกทีนึงนะคะ ต่อมาเส้นที่สามเส้นที่อยู่ด้านบนสุด เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวา เราพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นไป ม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสุดท้าย พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราให้นำขึ้นมา ม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะทีนี้ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ กลีบดอกกุหลาบออกมา ที่สวยงามแล้วนะคะนี่ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ